สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูออนอีกแล้วนะคะ ครูออนสอนภาษานั่นเองค่ะ ภาษาไทยง่ายแน่นอนกับครูออนสอนภาษาค่ะ และวันนี้นะคะครูจะพาเด็กๆนะคะ มาเรียนรู้เกี่ยวกับโคลงสี่สุภาพค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลย โคลงสี่สุภาพนะคะ เป็นโคลงประเภทหนึ่งนะคะ โดยคำว่าสุภาพหรือคำว่าสวภาพเนี่ยในความหมายแปลว่าไม่ปรากฏรูปวรรณยุกต์นั่นเองค่ะ เว้นเฉพาะตำแหน่งคำที่บังคับนะคะ ก็คือวรรณยุกต์ที่บังคับนั่นคือวรรณยุกต์เอกแล้วก็วรรณยุกต์โทนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาเรียน ความหลังแล้วก็หลักฐานนะคะ ประวัติศาสตร์เกี่ยวกับโคลงสี่สุภาพที่มีอยู่ในประเทศไทยก่อนนะคะ เขาบอกว่าโคลงสี่สุภาพเนี่ยมีลักษณะนะคะ การบังคับเรื่องของวรรณยุกต์เอกแล้วก็วรรณยุกต์โทนะคะ โดยการบังคับวรรณยุกต์เอกแล้วก็วรรณยุกต์โทเนี่ยเป็นลักษณะเด่นนะคะของคำประพันธ์ชนิดนี้ โดยมีหลักฐานปรากฏว่าต้นกำเนิดเนี่ยเกิดขึ้นจากทางภาคเหนือนะคะ แล้วก็ภาคอีสานนะคะของประเทศไทย แล้วจึงค่อยแพร่นิยมนะคะมายังสู่ภาคกลางตั้งแต่ในสมัยอยุธยาตอนต้นนะคะ ดังปรากฏในมหาชาติคำหลวงเป็นเรื่องแรกค่ะ โดยโคลงสี่สุภาพนะคะ กวีเนี่ยจะชอบแต่งเป็นอย่างมากเลยนะคะ แล้วก็มีการพัฒนาการมาอย่างยาวนานนะคะ จนมีฉันทลักษณ์แล้วก็มีรูปแบบที่ลงตัวนะคะ จนใช้มายังในปัจจุบันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ครูเนี่ยก็มีโคลงแม่บทนะคะ อยู่1บทมาฝากให้เด็กๆ ครูมั่นใจว่าถ้าเด็กๆนะคะ ท่องโคลงบทนี้ได้นะคะ หนูจะสามารถแต่งโคลงสี่สุภาพได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เพราะว่าจะช่วยให้เราเนี่ยจำคำสัมผัสได้นะคะ แล้วก็จำตำแหน่งของวรรณยุกต์เอกและวรรณยุกต์โทได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวครูจะลองอ่านให้เด็กๆฟังนะคะ เสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดพี่เอ่ย เสียงย่อมยอยศใครทั่วล่า สองเขือพี่หลับไหล ลืมตื่นหรือพี่ สองพี่คิดเองอ้า อย่าได้ถามเผือ เป็นไงคะเด็กๆ เพราะไหมคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ฉันทลักษณ์จากโครงแม่บทอันนี้กันนะคะ เรามานับจำนวนคณะหรือว่าจำนวนคำกันก่อนค่ะ บาทที่1นะคะ ในวรรคหน้าจะมีทั้งสิ้น5คำ วรรคหลังจะมีด้วยกัน2คำค่ะ ส่วน2คำหลังจะเป็นคำสร้อยนะคะ บาทที่2ค่ะวรรคหน้าจะมี5คำวรรคหลังมี2คำ บาทที่3ค่ะวรรคหน้ามี5คำ วรรคหลังมี2คำค่ะและมีคำสร้อยอีก2คำ ส่วนในบาทที่4นะคะวรรคหน้าจะมีทั้งสิ้น5คำค่ะ และวรรคหลังจะมีทั้งสิ้น4คำค่ะ เมื่อเราเรียนรู้จำนวนคำและคณะเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ บาทที่1บาทที่2บาทที่3นะคะวรรคหน้าจะมีด้วยกัน5คำค่ะ วรรคหลังจะมี2คำนะคะ ส่วนบาทที่4วรรคหน้าจะมี5คำค่ะและวรรคหลังจะมี4คำค่ะ ส่วนในบาทที่1และในบาทที่3 2คำท้ายจะเป็นคำสร้อยนะคะเด็กๆ โดยเมื่อเรานำตัวเลขมารวมกันในแต่ละบาท บาทที่1บาทที่2และบาทที่3จะมีจำนวนคำ7คำค่ะและในบาทที่4จะมีจำนวนคำคือ9คำค่ะ เมื่อเรานำทั้ง4บาทมารวมกันนะคะปรากฏว่าใน1บทจะมีจำนวนคำทั้งสิ้น30คำนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเป็นการโยงเส้นคำสัมผัสค่ะ คำว่าใดจะสัมผัสกับคำว่าใครและสัมผัสกับคำว่าไหลค่ะ คำว่าล่าจะสัมผัสกับคำว่าอ้าค่ะ เห็นไหมคะครูทวนอีกครั้งนะคะ คำสุดท้าย ในบาทที่1จะสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคหน้าในบาทที่2และคำสุดท้ายของวรรคหน้าในบาทที่3ค่ะ คำสุดท้าย ของวรรคหลังในบาทที่2จะสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคหน้าในบาทที่4ค่ะ ต่อมาเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับคำเอกและคำโทกันนะคะเด็กๆ คำเอกก็คือคำที่ปรากฏวรรณยุกต์เอกนั่นเองค่ะ ส่วนคำโทก็คือคำที่ปรากฏรูปวรรณยุกต์โทนั่นเองค่ะ ดังตัวอย่างคือ วรรณยุกต์เอกคือคำว่าเล่าวรรณยุกต์โทคือคำว่าอ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะจากโครงแม่บทมีคำอะไรอีกบ้าง คำว่าย่อมค่ะเป็นคำวรรณยุกต์เอกค่ะ คำว่าทั่วเป็นคำเอกค่ะ คำว่าล่าเป็นคำโทค่ะ คำว่าพี่เป็นคำเอกค่ะ คำว่าตื่นเป็นคำเอกค่ะ คำว่าพี่เป็นคำเอกค่ะ คำว่าอ้าเป็นคำโทค่ะ คำว่ายาเป็นคำเอกค่ะ และคำสุดท้ายคำว่าได้เป็นคำโทค่ะ ถ้าจากเราแบ่งสีเป็นสีส้มและสีเขียว นักเรียนจะเห็นได้ว่าคำเอกมีจำนวนทั้งสิ้น 7 ที่ค่ะ และคำโทมีจำนวน 4 ที่ค่ะ เด็กๆจำไว้ด้วยนะคะ ว่าคำเอกและคำโทอยู่ตรงตามตำแหน่งใดบ้าง แต่หากใครจำไม่ได้ ถ้าท่องโครงแม่บทที่ครูให้ไว้แต่ต้นได้ ครูมั่นใจค่ะ ว่านักเรียนสามารถที่จะแต่งโคลงสี่สุภาพได้อย่างแน่นอน นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ หากเราไม่มี คำที่สามารถที่จะแทน คำเอกที่เราต้องการใช้ได้ เรามีวิธีการค่ะ โดยที่เราเนี่ยสามารถใช้คำตายแทนคำเอกได้นะคะ เด็กๆ โดยคำตายเนี่ยจะมีลักษณะด้วยกัน2อย่างค่ะ คือ 1 จะผสมด้วยสระเสียงสั้นนะคะและจะมีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กอกาค่ะ เช่นคำว่าระ คำว่าปะ คำว่ามิ คำว่าติ เป็นต้นค่ะ หรือประการที่2นะคะ จะมีตัวสะกดเนี่ยอยู่ในมาตราแม่กก แม่กบ แม่กดค่ะ เทคนิคในการจำนะคะ เราจะท่องว่าเป็นกบฏอายุสั้นไม่นานตายค่ะ คำว่ากบฏในที่นี้ก็คือผสมด้วยมาตราแม่กก แม่กบ และแม่กดค่ะ อายุสั้นก็คือผสมด้วยสระเสียงสั้น ไม่นานตายนั่นก็คือคำที่ผสมด้วยแม่กก แม่กบ แม่กด และผสมด้วยสระเสียงสั้นเป็นคำตายนั่นเองค่ะ เทคนิคในการจำเล็กๆน้อยๆแบบนี้เด็กๆจำไว้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างโคลงสี่สุภาพที่ครูหามาให้นักเรียนดูค่ะ ว่าเป็นวิธีการแต่งโดยใช้คำตายแทนคำที่เป็นวรรณยุกต์เอกค่ะ เห็นไหมคะ บรรลุอาวาสแจ้งเจ็บกาม แจ้งจากจงอารามพระรู้ เวลานุเวนตาม ตัดสวาทแลรือ วานวัดแจ้งใจชู้จากช้าสงวนโฉม เห็นไหมคะคำว่าวาดจากพระนุสวาทวัดจาก ล้วนแล้วแต่เป็นคำตายค่ะ เรามาใช้แทนคำเอกได้นะคะ ต่อไปครูจะพาเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของคำเอกโทษและคำโทโทษค่ะ ก่อนอื่นเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับคำเอกโทษกันก่อนนะคะ คำเอกโทษนะคะ คือคำที่มีความหมายนะคะและถูกกำกับด้วยวรรณยุกต์โท แต่เมื่อนำมาแต่งเป็นโคลงสี่สุภาพมีความจำเป็นค่ะ ที่จะต้องเปลี่ยนแปลงให้เป็นคำที่มีรูปวรรณยุกต์เอกแทนนะคะ ซึ่งคำเอกโทษอาจจะไม่มีอยู่จริงในชีวิตประจำวันก็ได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าหน้า อันนี้คือคำว่าหน้าที่เราใช้กันคือหอนออาหนาไม่โทหน้านะคะ แต่พอเราจะมาใช้ให้มันเป็นคำเอกโทษเราก็จะเปลี่ยนเป็นไม้เอกค่ะ เป็นนออานาไม้เอกหน้าค่ะ อันนี้นะคะเป็น โคลงสี่สุภาพที่ใช้นะคะคำเอกโทษนะคะ เดิมทีเนี่ยเป็นวรรณยุกต์โทนะคะ แต่เดี๋ยวครูจะเปลี่ยนให้เป็นเอกโทษนะคะ เห็นไหมคะ คำว่าสู้คำว่าสร้างคำว่าพึ่งล้วนแล้วแต่เป็นคำโท แต่เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนค่ะด้วย ตำแหน่งบังคับที่เป็นตำแหน่งของวรรณยุกต์เอกเราจะเปลี่ยนคำเหล่านี้ให้เป็นคำเอกโทษค่ะ เราจะเปลี่ยนนะคะ สู้เป็นซออูซูไม้เอกสู้ค่ะ สร้างเป็นซออางอสร้างไม้เอกสร้างค่ะ พึ่งเป็นพอพออึงอพึ่งไม้เอกพึ่งค่ะ อันนี้คือตัวอย่างการเปลี่ยนคำโทให้เป็นคำเอกโทษนะคะ ต่อมาค่ะ อันนี้จะเป็นคำโทค่ะ ก็คือตรงข้ามกับคำเอกโทษเมื่อกี้นี่เองนะคะคำโทโทษคืออะไรคำโทโทษก็คือคำที่กำกับด้วยวรรณยุกต์เอกนะคะ แต่ เมื่อมีความจำเป็นเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนแปลงให้เป็นรูปวรรณยุกต์โทนะคะ เมื่อเราต้องการนำมาใช้ในการแต่งโคลงสี่สุภาพ ซึ่งคำโทโทษเนี้ยก็อาจจะไม่มีอยู่จริงในชีวิตประจำวันเช่นกันค่ะ อย่างเช่นคำว่าทุ่ม เห็นไหมคะ ใช้วรรณยุกต์เอก แต่พอเราจะทำให้เปลี่ยนเป็นคำโทโทษ เราต้องเปลี่ยนเป็นวรรณยุกต์โทค่ะ จึงอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงคำเล็กๆน้อยๆค่ะ จาก พยัญชนะต้นทอทหารเป็นถอถุงค่ะ เป็นถออุมอถุมไม้โททุ่มค่ะ มาดูตัวอย่างโคลงสี่สุภาพที่ครูยกมาให้ดูนะคะ คำเหล่านี้นะคะ จะเป็นคำที่เคยเป็นคำเอกมาก่อน เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนให้เป็นคำโทโทษค่ะ คำว่านุ่ม เราก็เปลี่ยนเป็นหอนออุมอหนุ่มไม้โทนุ่มค่ะ ซึ่งทางนี้ทางนั้นเนี่ยยังคงเสียงเดิมอยู่นะคะ ย่าน หอยออานอหยานไม่โทย่าน ว่า หอวออาหวาไม่โทว่า เคลื่อน ขอรอเอือนอเขื่อนไม่โทเคลื่อน ทั้งนี้นะครั้งนั้นนะคะคำเอกคำโทเนี่ย เราถึงแม้จะมีรูปแบบหน้าตานะคะที่ผิดแปลกแผกออกไปนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราต้องการคงไว้นะคะในเรื่องของเสียงเพื่อให้เสียงเนี่ยยังคงเดิมอยู่นะคะเพื่อเราต้องการเสียงที่มันไพเราะนั่นเอง และอันสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ในบาทที่ 1 และบาทที่ 3 โดยที่ครูบอกว่าจะมีคำด้านท้ายอีก 2 คำนะคะ เป็นคำสร้อยนะคะ ตัวอย่างจากในโครงแม่บทเนี่ยก็จะได้แก่คำว่าพี่เอ๋ยนะคะและในบาทที่ 3 ก็จะได้แก่คำว่ารือพี่ นะคะคำสร้อยหรือสร้อยคำเป็นคำสองคำที่อยู่ท้ายวรรคนะคะ หรือว่าท้ายบาทนั่นเอง เพื่อให้ได้เนื้อความครบถ้วนนะคะ เพื่อตั้งเป็นคำถามก็ได้ ย้ำความก็ได้ หรือเพื่อบอกให้รู้ว่าเนื้อความตอนนั้นเนี่ยจบแล้วคำสร้อยในโคลงสี่สุภาพนะคะ จะปรากฏอยู่นะคะในท้ายบทที่ 1 แล้วก็ในท้ายของบทที่ 3 เท่านั้นนะคะ ครูหวังว่า เด็กๆนะคะ จะนำความรู้ที่ครูให้ในวันนี้นะคะ ไปใช้ประโยชน์นะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ สุดท้ายนี้ครูก็หวังว่านักเรียนเนี่ย จะทำแบบทดสอบท้ายบทเรียนที่ครูให้ไว้เนี่ยได้ผ่านนะคะ แล้วก็ได้คะแนนเต็มกันไปทุกคนเลยนะคะ ถ้านักเรียนนะคะไม่เข้าใจสงสัยสามารถสอบถามกับคุณครูได้หรือคะนะคะ แล้วก็สามารถที่จะไปติดตามในเพจ Facebook ก็ได้นะคะ หรือว่าจากใน YouTube ช่องครูอรสอนภาษาก็ได้นะคะ ครูเนี่ยได้ลงคลิปวิดีโอนะคะ การสอนนะคะต่างๆมากมายนะ หลังจากที่นักเรียนอาจจะศึกษาไม่เข้าใจในห้องเรียนแล้วเนี่ย หนูสามารถที่จะมาเปิดแล้วก็มาศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมได้ตลอดเวลาได้ตลอดทุกที่เลยนะคะสำหรับวันนี้ครูลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย